บัตรบัตรที่นี่ ก็อารมณ์เสียร้านตุกๆอีก แหมเลย ผมวันนี้
ตุกรอบเมืองอะ
ประมาณสี่สิบนาทีอันเอ้า
แมน มันก็มีร้านเดียวนะ <laughs> ทุก
กินอันร้านซ่อนยกเลิกออเดอร์ผมแหม ผมเลยบอกอ่ะ
เอา
ก็ทำไงเนี่ย
บักดาวกับพริกป่น
บ่ายผมที่แล้วเนาะ
มาเพิ่มไผ่ปานเด้อ ครับผม
ขอโทษด้วยนะคะ
อืม
พี่แล้วแจวผมอ่ะแจว
เดี๋ยวครับ
แจวผมอ่ะ
เจ้าอย่างครับ เจ้าผมบอกเดี๋ยวใจเย็นๆให้กันนะเดี๋ยว
แมว
แต่ผมก็ต้องถามว่าพร้อมเสือว่านั่นสิ
โอ้เอ็น
อืมเรากินผู้เยาว์วัน ใหญ่รู้
ใช้ใช้ใช้เบิ้ง
ครับทุกครับ
อืม
แก้วแก้วสมบ่ป้าเอาแก้วสมบ่
เบิ้งลัง
บอกเอาบักดาวกับพริกปลาสิมาตืม
โอ้
เบิ้งรางวัลแน่รางวัลน่ะ
ยังวัน
รางวัล
วันนี้
เอาใช้ไปชื่อยังไงน่ะ
รางวัลยัง
ถึง
เอาใช้ไปซื้อลอตเตอรี่
โอ้ยนี่
ไม่มีศูนย์สามเลยก็เลยศูนย์สี่
เนาะ ไม่รู้ตัวหรอก
อ่ะซื้ออยู่
รู้สึกผ่านแอป บ่ล่างยานบ่ยานบ่ตรงกัน
โอ้มันเหลือแบบว่า
เลขตัวนี้บ่เอา <coughs> บ่น่าเต็มนะสามตัว
ศูนย์สี่สี่ศูนย์กำลังดัง
โอ้
เลข
กับสองแปด
เลข
เลยคนดินไปอ่ะ
โอ้
เอ้ยมื้อนี้มื้อนี้กะเคลื่อนเลย
เขาพวกกันเน้นเรียกเขาจ้างเขาไปยก บริเหตุงานนี่มันนะ
ในตึกใหญ่อ่ะ
อืม
โอ้ขอบคุณครับ โอ้
ไปมันไปแม่
การเบิดแน่ อ่าน่ะ
คือหลายอย่างแท้
แดงจึงคืนครับแดงจึงคืน
ทายแน่ทายแน่เอากล้อง ทายแน่
บอกบชัด
โอ้ยได้โทรศัพท์แม่กับทายแน่
อืม
เจออยู่ตรงปทุมราชคิงไหม
เป็นยัง เอาไว้นะ
อืม
ทิ้งยังไงเขามาคุยน้ำผมเหรอ
ซุมมือซุมมือดีลงไหลอย่างเดียวเด้อลงไหลแบบมีคนคุยนำอ่ะ
เจ๊คนคุยหลายแล้วปะ
ไล่แบบคู่กันไหมคนละจอไหมแบบ
เขาเอิ้นอันไอ้แบทไอ้ยังเนี่ยไอ้ยังเออแบทเทิล
เออ battle เจ้ เออนั่นแหละโอ้แน่นอนดีเลยคุณมือ
ก็เลยว่า
งานการบอลแลนด์แล้ว
ก็บอกบอกว่า ไล่ว่า ไม่สิไปแดนบินแดนไปบินหรอก หายหรอก
เอาเยอะปทุมราชเลย
ไปออกรถใหม่
เอาออกรถไม่อีกแล้วโอ้แน่นอนแล้ววะ
เอารถ อย่างออกรถไหมวะ
ไม่ออกพี่ซี
โอ้โห
โอ้
แสนกว่าแล้ว
มันจะคุ้มบ่ล่ะ
อืมเขาได้ยอดวิวแล้ว
มันแดนเด่นแดนหัวมัน
อืม
ถามยัง